สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวกล่องปั๊มน้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับของ SUOER นี่นะครับเป็นกล่อง control ปั๊ม AC นะครับ เราเอาไฟจากแผงเนี่ยที่เป็น DC เนี่ยมาเข้ากล่องตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอากล่องตัวนี้ไฟที่ออกจากกล่องตัวนี้ไปขับปั๊ม AC เดิมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งหรือว่าเป็นปั๊ม submerse ตัวเดิมของเราที่ใช้ไฟบ้าน AC นะครับคือใครไม่อยากเปลี่ยนปั๊มเดิมว่างั้นเถอะนะครับเอากล่องตัวนี้ไปใช้กับปั๊มเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับ โอเคดูภายนอกก่อนนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดต่อนะครับนี่จุดต่อก็มีนี่นะครับบวกลบนะครับแล้วก็ NL นะครับไอ้บวกลบตรงนี้นะครับคือไฟที่มาจากแผง NL นะครับก็คือไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับพูดง่ายๆมันเป็น AC DC นะครับสามารถใช้ไฟที่มาจากเครื่องปั่น ที่เป็น AC เข้ามาก็ได้หรือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เข้ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดว่าต่อกี่แผงยังไงเดี๋ยวพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนะครับจุดต่อเอาไปใช้งานก็นี่นะครับ UVW นะครับเป็นปั๊ม AC นั่นเองนะครับในส่วนของการตั้งค่าผมจะไม่ได้ตั้งให้ดูนะครับตัวนี้เป็นงานซ่อมที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเห็นว่าแนวทางใช้งานค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้หลายประเภทก็เอามารีวิวแนะนำให้ชมกันนะครับทีนี้มาดูสเปคของมันนะครับรุ่นนี้นะครับนี่นะ นี่PV 100นะครับ 2R2 G SS นะครับของ SUOER รุ่นนี้นะครับจะเป็นกำลังวัตต์อยู่ที่ 2.2 กิโลวัตต์นะครับรับไฟ DC ตั้งแต่ 200 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับก็เป็นระบบไฮโวลต์นั่นเองนะครับ ต่อแผงก็ให้เริ่มต้นที่ราวๆ 6 ถึง 8 แผงกำลังดีนะครับนี่นะครับ AC 1 เฟส 220 โวลต์นะครับบวกลบ 15% นะครับนี่นะ ส่วนนะครับ output นะครับนี่นะ output ก็ AC 1 เฟสนะครับนี่นะเป็นมอเตอร์1เฟสบ้านเราเป็นมอเตอร์ AC นั่นเองนะครับรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าไปขับ 3 เฟสได้ไหมนะครับโดยปกติมันจะทำได้นะครับแต่รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะต้องลองดูที่คู่มืออีกทีนึงนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ submerse AC บ้านเราเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าลูกค้าก็ซื้อมาสำหรับขับ มอเตอร์ submerse ตัวเดิมที่ใช้ไฟบ้านนะครับพอดีนะครับช่วงนี้เจอกันบ่อยมากฟ้าผ่ามานะครับสำหรับเครื่องนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ test ผ่านแล้วใช้งานได้แล้วนะตัวนี้เอามารีวิวให้ชมกันฟ้าผ่ามาก็เสียหายหลายจุดพอสมควรนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะโอเคภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่นี้เองนะครับทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูไส้ในกันบ้างนะครับ ผมได้แกะน็อตไว้แล้วนะ ไส้ในก็จะเป็นแบบนี้นี่ นะครับก็บอร์ด ก็ดูเรียบๆง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับจุดที่เสียก็พวกนี้แหละ IGBT MOSFET พวกนี้แล้วก็ชุดภาคจ่ายไฟนะครับที่ซ่อมไปเนาะ ก็โชคดีหน่อยที่มันไม่เสียถึง MCU นะครับตัวนี้ถ้าเสียถึง MCU เนี่ย เปลี่ยนไม่ได้นะครับ MCU เปลี่ยนไม่ได้ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดหรือว่าซื้อเครื่องใหม่ไปเลยนะครับก็เคยเจออยู่เหมือนกันนะครับที่ของลูกค้าโดนฟ้าผ่ามานะครับเสียถึง MCU ก็จบเลยซ่อมไม่ได้ต้องส่งคืนนะครับบางตัวแต่สำหรับตัวนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับกล่องรุ่นนี้จะใช้เป็น IGBT นะครับทั้งหมด6ตัวนะครับจะไม่ได้ใช้เป็น โมดูล IGBT นะครับเขาจะใช้เป็น IGBT ตัวเล็กแบบนี้แยกย่อยมา6ตัวนะครับข้อดีของมันก็คือว่าเวลาถ้าเสียเนี่ยนะครับ IGBT พวกนี้ถ้าเสียมันจะ ไม่ได้เสียพร้อมกันทีเดียวทั้ง6ตัวบางทีอาจจะเสียแค่ตัว2ตัว3ตัวอะไรประมาณนี้เราสามารถเปลี่ยนทีละตัวได้นะครับถ้าตัวใดเสียเราก็เปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งที่มันเสียเราเปลี่ยนได้นะครับมันจะดีกว่าที่เป็นโมดูล power นะครับเป็น power module เนี่ยมันจะเป็น IGBT รวมตัวเดียวเลยนะครับเขาจะ build in พวกนี้แหละนะครับเขาจะ build in พวก IGBT 6 ตัวพวกนี้รวมเป็นตัวเดียวไว้ในตัวเดียวเลยเวลาถ้าช็อตมานะครับมันจะแกะเปลี่ยนทีละตัวแบบนี้ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนยกโมดูลนะครับซึ่ง การเปลี่ยนยกโมดูลแต่ละทีเนี่ยนะครับราคาค่อนข้างสูงมากนะครับโมดูลตัวหนึ่งก็ราคาตั้งแต่หลักหลายร้อยบาทจนถึงหลักหลายพันบาทนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นโมดูลเนี่ยนะครับจะมีราคาซ่อมที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ แต่คุณภาพก็อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับแต่พวกนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนี่นะครับผมว่า ถ้าให้แนะนำแบบนี้น่าจะดีกว่าเวลาซ่อมมันก็จะซ่อมไม่หนักหรือว่าซ่อมง่ายซ่อมได้นะครับถ้า IGBT พวกนี้ช็อตก็เปลี่ยนทีละตัวมันก็ซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยกโมดูลนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดวงจรก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่นะครับเรียบง่ายแค่นี้เองนะครับตรงนี้เป็นไดโอด bridge นี่นะครับ เคสนี้มีไดโอดช็อตด้วยนะครับ ไดโอด bridge ช็อต IGBT ช็อตรีเลย์เสียนะครับภาคจ่ายไฟเสียนะครับค่อนข้างหนักนะครับเคสนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีวิวให้ชมกันคร่าวๆนะครับใครไม่อยากเปลี่ยนปั๊มมีปั๊มเดิมอยู่แล้วนะครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับรุ่นนี้นะ SUOER นะครับรุ่น นี่นะครับ PB 100-2R2G-SS นะครับลองไปหามาใช้กันดู สืบราคามาแล้วรู้สึกจะอยู่ราวๆ 5-6,000 บาทนะครับก็ราคากลางๆไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับลองซื้อมาใช้กันดูนะครับก็ยังมีกล่องแบบนี้อีกหลายค่ายหลายรุ่นนะครับที่ใช้งานลักษณะเดียวกันก็ใครชอบแบบไหนก็ลองไปหากันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหลายคนที่ดูอยู่ทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันที่ Facebook Fanpage ด้วยแฟนเพจชื่อเดียวกันเลยกับช่อง YouTube นะครับแฟนเพจชื่อว่าช่างแล็กเข้าไปติดตามกันที่เพจด้วยนะครับจะได้มีอะไร แลกเปลี่ยนกันในนั้นนะครับในการพิมพ์คอมเมนต์อะไรพูดคุยกันก็จะง่ายกว่าใน YouTube นะครับส่วนคนที่รับชมรับฟังทาง YouTube ทางแฟนเพจอยู่ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทาง YouTube ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับรู้สึกตอนนี้ FC ทางแฟนเพจเนี่ยจะแซงหน้า FC ทาง YouTube ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้มันน้อยหน้ากันเพราะฉะนั้นก็ใครยังไม่กดติดตามทั้ง2แพลตฟอร์มก็ไปกดติดตามให้ครบทั้ง2แพลตฟอร์มทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจเลยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ